ปฏิบัติการตรวจค้นและยึดยาเสพติดได้นะคะที่พัทยาจังหวัดชลบุรีเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมกันประสานในการทำงานกับสถานทูตเนเธอร์แลนด์ค่ะทำให้ยึดทรัพย์สินที่ได้จากขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติมูลค่าของของที่ยึดไว้ได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะติดตามรายงานจากคุณภัทรพัฒน์โตอินค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานนำหมายศาลเข้าตรวจค้นและอายัดทรัพย์สินของเจ้าของบ้านคือนายโยฮันเนสเปทัสมาเรียฟานลาโฮเฟิร์นชาวเนเธอร์แลนด์กับภรรยาชาวไทย หลังมีข้อมูลว่าอยู่ในเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติและนำเงินส่วนหนึ่งเข้ามาฟอกในประเทศไทยโดยการซื้อทรัพย์สินเป็นที่ดินบ้านอสังหาริมทรัพย์อื่นๆโดยเฉพาะในพื้นที่พัทยาจังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่เปิดเผยพฤติกรรมของผู้ต้องหาว่าได้ร่วมกับขบวนการที่อยู่ในหลายประเทศค้ายาเสพติดประเภทกัญชาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์โดยเปิดร้านกาแฟบังหน้าในหลายสาขา แต่ลักลอบจำหน่ายกัญชาเกินกว่าปริมาณที่รัฐบาลประเทศเนเธอร์แลนด์กำหนด ซึ่งในกรณีนี้ทางการเนเธอร์แลนด์ได้ติดตามขบวนการค้ายาเสพติดกลุ่มนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนประสานมายังสำนักงานอัยการสูงสุดของประเทศไทยให้ตรวจสอบและอายัดทรัพย์
ความสำเร็จในการ ดำเนินการจับกุมตัวผู้ต้องหาและยึดทรัพย์สินจำนวนมากคราวนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือระหว่างกระบวนการยุติธรรมไทยและ ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับทำให้สามารถปราบปรามเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมหรือที่เราเรียกว่ามาเฟียเนี่ยนะครับข้ามชาติรายสำคัญ ที่ลักลอบค้ายาเสพติดและฟอกเงินระหว่างประเทศ
ผลการตรวจค้นสามารถยึดทรัพย์สินได้ประมาณ สี่สิบ ล้านบาทได้แก่บ้านสองหลังทั้งที่กำลังก่อสร้างและแล้วเสร็จ คอนโดมิเนียม สำนักงานอีกสองแห่ง แม้จะสามารถอายัดเงินสดเครื่องประดับสมุดบัญชีธนาคารสิบเล่มอาวุธปืนพกสั้นสองกระบอกพร้อมเครื่องกระสุนปืนหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านัดแต่ยังพบป้ายทะเบียนรถพอร์ชและรถเบนซ์ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งรวบรวมหลักฐานในการยึดเพิ่มเติม คาดการณ์ว่ายังมีทรัพย์สินอื่นๆอีกมูลค่าไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท สำหรับการดำเนินคดีเบื้องต้นผู้ต้องหาและภรรยาชาวไทยถูกแจ้งข้อหาความผิดในฐานฟอกเงินจากการค้ายาเสพติดข้ามชาติและมีส่วนร่วมเป็นสมาชิกในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งนอกจากจะถูกดำเนินคดีในประเทศไทยแล้วอาจต้องถูกส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนไปดำเนินคดีที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ด้วย การตรวจค้นยึดทรัพย์ในวันนี้เป็นความร่วมมือกันของหลายหน่วยงานทั้ง ดี เอส ไอ ปปง ปปส อัยการสูงสุดซึ่งนอกจากในประเทศไทยแล้วในวันนี้ในประเทศเนเธอร์แลนด์และอีกหลายประเทศที่เครือข่ายนี้กระจายตัวอยู่จะมีการตรวจยึดอายัดทรัพย์สินพร้อมกัน ภัทรพัฒน์โตอิน ไทย พี บี เอส รายงาน